เล่นมาต้องนานเพิ่งรู้ว่าเราสามารถเลื่อนลงมาได้ด้วย <laughs> คือ quest ที่เขาให้มาเนี่ยเพื่อนๆมันสามารถเลื่อนลงมาได้ด้วยนะ มันไม่ได้มีแค่สาม quest นะครับผมแต่ว่าคือมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มี scroll ขึ้นตรงนี้นะครับผม scroll ที่เลื่อนนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้ละอ๋อ quest เนี่ยมันไม่ได้มีจำกัดแค่สาม quest นะ มันมีเพิ่มนะครับผมที่นี่ผมสงสัยว่าถ้าเราเล่นผ่านไปแล้วใช่ไหมสำเร็จ quest อะแล้วถ้าลืมกดรับอะแล้วรีไปเนี่ยหมายความว่า quest นั้นเราจะยังได้ของรางวัลอยู่ไหมหรือว่าไม่ได้ คือรีไปแล้วก็คือ quest ที่เราทำภารกิจเสร็จหายไปเลยนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมและมิสเตอร์หมึกคลิปนี้ครับเราจะมาดู unit อีกหนึ่งตัวที่ให้สัญญาไว้กับเพื่อนๆครับ Fz Shop ร้านขายตัวละคร map Five Nights Tower Defense Toilet Tower Defense และเกมสุดฮิตอื่นๆ ร้านมีบริการรับกด game pass rate หกทุก map เติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ นั่นก็คือ Lefty ที่เป็นระดับ Nightmare ประเภท เอ โอ อี บวก Summon นะครับผมไม่รู้ว่าชื่อเขาอ่านแบบนี้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆเพราะว่าตัว spelling กับอ่านออกเสียงจริงๆอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับผมเอาเป็นว่าชื่อเขามีชื่อว่าอะไรเพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้กับผมทีนะนะครับทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าประเภท เอ โอ อี บวก Summon เนี่ยเขา summon ออกมามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมในส่วนของรายละเอียดนะครับผมเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วก่อนหน้านี้ที่ว่าเป็น Hunted Soul นะครับผมตัวที่เขา summon ออกมานะ Summon Carrying Soul that are equal to หนึ่งร้อย คูณ this unit damage นะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันในส่วนของ Passive Summon แต่คร่าวๆถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับผมในส่วน damage เอ โอ อี ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า up max ห้าร้อย นะครับรัศมีการโจมตี ยี่สิบสอง up max สามสิบ cooldown ศูนย์จุดหนึ่ง เขาบอกว่าตัวนี้คือ OP มาก เพื่อนๆดูในส่วนของ cooldown ดิ cooldown ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้ถือว่าเร็วมากๆนะครับ เดี๋ยวผมไปสุ่ม buff แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆได้ในส่วนของบาวดิดก็ได้นะ ไม่เป็นอะไรนะครับผมแต่ถ้าจะดีกว่านี้ก็น่าจะเน้นไปในเรื่องของรัศมีการโจมตีกับลด cooldown ลงไปอีก ก็อาจจะเป็น Puppet Nightmare หรือว่า Wither นะครับผมในส่วนของ enchant ที่สุ่มหากันง่ายๆนะนะครับแต่ถ้าจะดีหน่อยขยับขึ้นไปก็จะเป็นพวก Shadow กับ Vengeance นะครับเรามาดูความสามารถของเขาภายใน map กันนะครับผมเพื่อนๆเขาโหวตฝั่งขวาแล้วก็ขวาตามไปเลยนะครับผมบังเอิญเจอน้องๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาเอาตัว boost มาหรือเปล่านะครับผมเอ่อวางวางวางตรงนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมวางตัวต้นเกมไปก่อนนะเพื่อนๆลืมพูดถึงเรื่องเหรียญไปนะครับผมสำหรับเจ้า Lefty เนี่ยใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งานอยู่ที่ หมื่น นะครับเพื่อนๆผมจะวางเขาไว้บริเวณจุดตรงไหนดี เอาเป็นว่าเอ้ยเอามาผิดตัวปะวะหรือว่า character เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วโอเคถูกแล้ว เห็นลำโพงไงตกใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนเพื่อนๆเขาใช้กันแล้วมันไม่มีลำโพงข้างนะครับผมอาจจะเป็น bug มั้งวันแรกนะ วันแรกที่ผมเจอเนี่ยนะครับเพื่อนๆโอเคผมจะวางเขาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ limit ในการวางอยู่ที่สองนะครับผมอุ้ย character น่ารักอ่ะ เอ้ยเพื่อนๆดูดิโอ้โห สีแบบชัดมากนะครับผมแล้วรู้สึกว่าผู้พัฒนาเขาเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับรายละเอียดตัวเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรมากแต่พวกสีพวกอะไรแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นอะไรแวบๆผ่านหลังเราไปไหมตัว summon นี่ครับที่เขา summon ออกมา summon เร็วด้วยนะครับผมเพราะว่า cooldown เขาเร็วอ่ะนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการระบุเรื่องของการ summon มานะครับ เอช พี Hunted Soul นะครับอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับผมใช่ไหมเพื่อนๆช่วยผมดูหน่อยนะ สามหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า โอเคถูกต้องทีนี้เรามาอัปเกรดกันครับจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองนะครับใช้เหรียญในการอัปเกรด สองหมื่น ครับผมจากสองไปสามผมอัพ max เลยนะจากสองไปสามนะครับ สามหมื่น จากสามไปสี่ สี่หมื่น และเขาจะ max อยู่ที่เลเวลสี่นะครับ damage หกร้อยยี่สิบห้ารัศมีการโจมตี สามสิบเจ็ดจุดห้า cooldown ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า บวก buff ในส่วนของ Wither เป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้ามีตัว boost cooldown มาอีกเขาก็จะตีได้เร็วกว่านี้อีกนะครับผมแต่แค่นี้ก็ถือว่าเร็วมากๆแล้วนะครับแล้วก็ทำ damage สูงด้วยนะครับผมนี่จึงเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีมากนะครับแต่ว่าจำนวนการออกเยอะไปหน่อยถ้าพูดกันตามตรงนะถามว่าทำไมจำนวนการออกมันถึงเยอะไปหน่อยนะครับก็เป็นเพราะว่าผู้พัฒนาเขา re-season ช้ากว่าปกตินะครับผมเพราะเดิมทีพวกตัวเก่าๆเนี่ยจะไม่แตะหลัก สามหมื่น ขนาดนี้แต่ว่าตัวนี้เนี่ย สามหมื่นแปดพัน เลยนะครับเกือบ สี่หมื่น เลยนะไม่แน่ใจว่า สี่หมื่น หรือยังปัจจุบันเพราะว่ามันก็มีบางคนที่เขาแบบเล่นไว้แล้วก็ยังไม่ได้เข้ามา login นะครับก็อาจจะได้ในส่วนของตัวช้าอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆคือเขาจะนับตามจำนวนคนที่ได้ไงตามจำนวนคนที่เข้ามา login แล้วแล้วได้ของรางวัลแล้วนะครับผมผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ สี่หมื่น แหละนะครับเพื่อนๆแต่โดยภาพรวมยังโหดอยู่ถ้าผู้พัฒนาไม่ nerf นะครับต้องบอกก่อนเพราะว่าจำนวนการออกมันค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆแต่ผมคิดว่าเขาคงไม่ nerf อะเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดเรา <laughs> โอเควางอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับผมและเพื่อนๆสังเกตไหมว่าจุดที่เขา summon unit ออกมา summon ลูกน้องออกมาเนี่ยต้องบอกว่าดีมากนะครับผมฮันเตโซอ่ะเพื่อนๆดูดิเขา summon ออกมาจากฐานเรานะครับอันนี้คือความสามารถที่ผมอยากให้มีกับ unit ระดับ Apex อย่างเก็บหลอดฟ็อกซี่นะครับผมต้องบอกว่าเก็บหลอดฟ็อกซี่เนี่ยเขา summon ออกมาจากตัวเขาเองนะครับผมมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับทำไมถึงบอกว่าตัวที่ summon ออกมาจากฐานเนี่ยมันดีกว่านะครับผมก็เพราะว่าเรามีโอกาสในการตั้งหลักได้ดีกว่าและอย่างหนึ่งคือทำ damage เราวางไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องสนไม่ต้องแคร์ว่าเอ๊ะเราวางไปตรงนี้แล้วเขา summon ลูกน้องออกมาจากตรงเนี้ยมันจะไปตามจุดที่เราต้องการไหมอ่ะแล้วจุดที่แบบซื้อเวลาให้กับ ลูกเอ่อลูกกระจอกของเราที่เขา summon ออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า cooldown เขาไม่ค่อยดีอะไรแบบเนี้ยครับมันจะมีพวกรายละเอียดแบบนี้เยอะมากสำหรับเก็บเอ่อเก็บลอร์ดฟ็อกซี่ในการเล่นเพื่อนๆสมมุติอ่ะผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบชัดเจนผมต้องการจะวางตรงเนี้ยนะครับผมวางตรงนี้นะเพื่อที่จะทำ damage บริเวณโดยรอบอ่ะเพื่อนๆดูนะผมวางตรงนี้ up ไป max นะครับผมเนี่ยเพื่อนๆดูแล้วดูตอนที่เขา summon ออกมานะนะครับผมคือเขา summon ออกมาปุ๊บซ้ายไหมเนี่ยไปซ้ายเลยนะครับผมผมอยากให้เขามาแบบ summon ออกมาแล้วก็ปล่อยไปทางเนี้ยปล่อยไปทางนี้งั้นผมก็ต้องวางตรงนี้ดิใช่ไหมแต่ถ้าผมวางตรงนี้มันก็จะใกล้กับตัวที่แบบอยู่ด้านหลังมากเกินไปกลายเป็นว่า damage เราก็จะหนักมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ damage ก็จะน้อยอะไรประมาณนี้ครับซึ่งซึ่งมันต่างจากตัวนี้นะซึ่งต่างจากเจ้า Lefty ที่ summon ออกมาจากฐานนะครับผมเราวางไปโดยที่ไม่ต้องสนไม่ต้องแคร์เลยว่าเขาจะ summon ออกมาจากตัวเขาไหมเพราะว่ามันไม่ summon ออกมาจากตัวอย่างแน่นอน summon ออกมาจากฐานครับเราวางไปเน้น damage ตัวเขาได้เต็มที่เลยนะครับผมก็มีประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้เทคนิคการเล่นเนี่ยเพื่อนๆก็เหมือนตัวปกติทั่วไปเลยนะครับผมแต่เราลองมาดูในส่วนของ เอช พี Hunted Soul กันหน่อยไหมเทียบ max แล้วนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผม หกหมื่นสองพันห้าร้อย แล้ว summon ออกมาแบบต่อเนื่องด้วยเพื่อนๆมีความถี่มากกว่าเก็บหลอดฟ็อกซี่นะครับผมเห็นปะต้องบอกว่าอันนี้ดีดีมากแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับบางคนเขาใช้เป็นเซต summon หมดเลยอาจจะไปทำ challenge อะไรแบบนี้ก่อนหน้านี้มันมีตัว summon เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครั้งก่อนผมเจอเพื่อนที่เขาใช้เซตตัว summon หมดเลยนะครับผมกลายเป็นว่าออกมาโหเป็นรถไฟเลยนะครับ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สนุกดีนะเพื่อนๆสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือเจ้าเนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้เหรียญในการอัปเกรดเยอะแต่คุ้มค่ากับ status ที่ได้มามากนะครับผมเพื่อนๆผมว่าน่าจะได้ใช้กันอีกยาวเลยอะสำหรับทีมผมนะเพื่อนๆก็ลองเอาไปจัดทีมเล่นกันดูนะครับผมไม่ไหวแล้วนี่น่าจะหลุดเข้าฐานแล้วมั้งเนี่ยคิดว่าน่าจะหลุดอุ้ยกันได้อยู่นะครับผมติดบอสตัวนี้ damage มันมากระจายใส่บอสตรงนี้ไงคือถ้าจะผ่านต่อไปก็คือเราต้องห้าม auto skip นะครับผมอารมณ์เหมือนให้เราเล่นเจ้าวอลคิลี่ชิก้าเลยนะตัวเนี้ยแต่ว่าความสามารถการโจมตีแตกต่างนะครับผมอันนี้เป็น เอ โอ อี Summon นะครับวอลคิลี่ชิก้ามันจะเป็น Continue ใช่ไหมนะครับโอ้ไม่ไหวแล้วหลุดตัวนี้หลุดเข้าฐานหนึ่งตัวนะครับผมเรา summon ออกมา เอช พี ไม่พอโอ้โหทีเดียวตุยเลยเหรอเอาไหนเดิมทีหลุดเข้าฐานแล้วเหลือหนึ่งไปไม่ถึงเว็บร้อยครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรคลิปนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับการรีวิวนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็ลองคอมเมนต์บอกได้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับยังเหลืออีกหลายตัวเหมือนกันนะในซีซั่นใหม่นี้นะครับผมอันนี้คือทั้งแถบเลยที่ยังไม่ได้รีวิวกันนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัว part นะครับสามตัวเดี๋ยวติดเพื่อนๆไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมอุ้ยรับกล่องมาด้วยอันนี้กล่องอะไรเฮ้ย Corrupted Present นี่มันกล่องพีเคนี่นาเอา login เจ็ดวันได้กล่องพีเคเออผู้พัฒนาดีฮะ <laughs> คลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับมิสเตอร์หมึกด้วยนะครับ